สวัสดีจ้านะครับสำหรับ FC ทุกๆท่านนะครับที่ติดตามร้านทรัพย์โสภณนะครับไม่ต้องผิดหวังนะครับทุกคนไม่มีคำว่าผิดหวังนะครับ วันนี้นะครับ ผมมีสินค้านะครับเป็น RT 140 นะครับพัดทันเดอร์ ทั้ง 3 ตัวเลยนะครับเป็นรุ่นตาไฟสีฟ้าทั้ง 3 ตัวเลยนะครับ รุ่นพัด ทันเดอร์มันจะมีจุดหมายอะไรบ้างหรือว่าบ่งบอกนะครับเดี๋ยวผมจะชี้ให้ดูตาไฟสีฟ้านะครับ แล้วก็มีสติ๊กเกอร์รับประกัน3ปีนี่ครับสติ๊กเกอร์รับประกัน3ปีแล้วฝาครอบวาล์วจะไม่เหมือนรุ่นซุปเปอร์วาล์วนะครับนี่ฝาครอบวาล์วจะมีวาล์วตรงนี้ นี่มีวาล์วตรงนี้ มีวาล์วตรงนี้นะครับส่วนเครื่อง3ตัวนี้นะครับเดิมกริปเหมือน38เลยนะครับรับประกันน็อตล้อไม่เคยถอดนะครับ น็อตล้อพาวเล่ไม่เคยถอดน็อตล้อพาวเล่ไม่เคยถอดนะครับ ฟังราคาให้ดีก่อนที่ผมจะสตาร์ทให้ฟังฟังราคาให้ดีนะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับวันนี้ โปรพิเศษไปเลยใกล้สิ้นปีแล้วนะครับราคานะครับ 41,000 บาทนะครับ 41,000 บาทนะครับตามที่เห็นนะครับ มีแค่สายบวกสายลบให้มีแค่สายบวกสายลบให้นะครับ 41,000 บาทไม่มีชุดสตาร์ทนะครับผมมีให้คือสายแบตคู่บวกคู่ลบนะครับ รับประกัน การใช้งาน60วันเต็มสำหรับ3เครื่องนี้นะครับ 41,000 บาทเท่านั้นเวลานี้เวลาเดียวและเป็นเวลาที่ผมให้นะครับ 41,000 บาทอ่ะเดี๋ยวมาฟังสตาร์ทพร้อมกันครับ รอบ slow ครับ เป็นไงครับพ่อแม่พี่น้องชัดเจนครับไม่ต้องหมุนเสาอ้าวเร่งให้ดูหน่อย นี่ครับดูรอบอัดครับผมรอบอัดนะครับราคานี้นะครับเฉพาะวันนี้และก็พรุ่งนี้เท่านั้นให้โปรโมชั่น2วันนะครับน็อตล้อไม่ถอด น็อตฝาสูบไม่ถอดอ่ะเดี๋ยวมาฟังตัวที่2นะครับ นี่เป็นไงผมบอกว่าสวยจริงคุณไม่ต้องกลัวนะครับนี่น็อตฝาไม่ถอดน็อตล้อไม่ถอดนะครับทรัพย์โสภณเจริญยนต์0892462253นะครับ0892462253มาฟังตัวที่2นะครับว่ามันจะเป็นอย่างไรนะครับ ใจเย็นๆครับพ่อแม่พี่น้องไม่ต้องรีบนะครับสินค้าเราพร้อมอยู่แล้วนะครับพร้อมจำหน่ายด้วยนะครับแล้วก็จัดส่งได้ทั่วไทยนะครับท่านจะอยู่สุไหปาดีสุไหโกรกนะครับเชียงใหม่เชียงรายส่งได้หมดอ่ะ ลุยตัวที่2นะครับ เป็นไง รอบสโลครับเป็นไงครับ อ่ะเร่งหน่อย เป็นไงครับดูรอบเด้งครับ ไม่อยากบรรยายอะไรมากนะครับของมันดีนะฮะน็อตล้อไม่ถอดน็อตฝาสูบไม่ถอดแรงอัดเด้งดึงนะครับตัวนี้ไม่ได้วิดีโอนะครับเพราะว่ามันดีแน่นอนนะครับผม ร้านเราอยู่จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับทุกท่านสนใจนะครับเบอร์โทร 0892462253 นะครับ 0892462253 นะครับราคานี้เฉพาะวันนี้และพรุ่งนี้เท่านั้นนะครับหาที่ไหนได้ครับ RT 140 พัททันเดอร์ไม่ถอดนะครับราคา 41,000 บาทนะครับจัดส่งได้ทั่วไทย อยู่จังหวัดไหนโทรมานะครับผมชัดเจนขอให้คุณชัดเจนนะครับแล้วก็เดี๋ยวฝากไปถึงพี่ๆเจ้าหน้าที่นะครับเกี่ยวกับสรรพากรหรือว่าใบค้าของเก่าหรือว่าเกี่ยวกับเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับนี่นะครับดูร้านผมก่อนนะครับ มีใบอนุญาตค้าของเก่าถูกกฎหมายนะครับต่อทุกปีนะครับนี่ขาดเพราะธันวานะครับ2564นะครับ นี่นะครับนี่หน้าตาผมนะครับนี่ไม่หล่อนะครับแต่จริงใจนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีทุกท่านขอให้ร่ำรวยโชคดีเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐี ซื้อเครื่องร้านทรัพย์โสภณไปขอให้โชคดีทุกท่านสวัสดีครับ